Faifunfamily มาแล้วครับค่ะ
มาแล้ว
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมชื่อ
มองกล้องครับ มองกล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมิซากิค่ะ
ผมชื่ออะไรครับ
โชตะครับ
เออ วันนี้นะคะ แม่จะมาผ่าทุเรียนกันค่ะ เพราะว่าเด็กๆบ่นเหม็นมาก
เอมี่จังบอมแม่やってないよ。
บ่นเหม็นอยากได้ไหนมีไม่บ่นเหม็นค่ะ
มีไม่บอมแมนบอมแมน
มีไม่เหม็นค่ะ โชตาเหม็นไหม
มีไม่แมนอืม
โอโต้ซังเหม็นไหม เหม็น <laughs> ทุกคนเหม็น โอ้ เป็นลม
みーちゃんま
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะผ่าให้ดูละ อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ
う臭くなる。
เอ้ย
みんな逃げろ。
นี่แกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
出して気にしなくて。
โอเค อ่ะพี่มิดดึงไอ้เขียวๆนี่ออกให้แม่
まずい
โอเค
チョキ
ลูกสวยมากนะคะ
ブリンブリン。
เห็นไหม เห็นหรือเปล่า
あー、臭そう。
ตรงนี้น่าจะใหญ่
臭そう。臭そう。
เห็นไหมคะ อันใหญ่มาก เดี๋ยวแม่จะมาผ่ากันแล้วนะ
臭そう。
ซาโซวิธีผ่าของแม่ก็คือผ่าตรงไอ้นี่เลยนะคะ
臭そう。臭そう。
気をつけて。
臭そう。お母さん、お父さん大好きだよと、お母さんのこと
นั่นแหละ
気をつけてねって言ってたよ。
<laughs>
臭そう。
危ない、翔太危ない。
โชตาเอามือออกนะลูก
シン。
แค่มันหลุดมือแม่นี่มันก็เสียบมือหนูแล้วนะ ไอ้หนามทุเรียนเนี่ย
え、
ใช่
シン。
ซื้อโยยมาก เหนียวมาก
お父さんこれさ、あの冷凍庫にさ冷やしたらさ、あのなんか
ほら。
バニラ味のあれみたいになるじ
おいしいよ。
ゃん。何？これ冷蔵庫に入れて。あ、置いちゃった。
どうかな。
ちかわちかわ。
なっちゃった。
うん。
โอ้ยถุงมือแม่ รำคาญมากเลยโชตะ
みーちゃんはあのリンチン
ว้าวเด็กตา
みーちゃんリンチンみたいなの食べたい。
โชตะこっち見て。見て。
開けて。
なーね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 ー。
じゃあみーちゃんこっち食べる。
おー。え。
ないよ、あそこ。え、なんでこっちないの？
ちょっと待って、みーちゃんまだまだ。
これ食べられんの？あ、臭い、ほんと臭い。いい匂い。臭い。あ、死ぬ。
オッケー。ชิหนูชิหนูเลยเหรอ
死ぬ。死ぬ。死ぬ
อ่ะชิมหน่อยโชตะมาชิมแล้วอ๋อพี่ไม่ชิม
って。やばい、ショート死ぬ。
โชตะชิม
死ぬ。
โชตะจะตายแล้วโชตะบอกโชไม่ไหวเฮ้ยโชตะชินเจ้าแต่ว้าวสวยมากอันนี้ลูกเล็กนะคะ
またくてのこと。またくてのこと。またくてのこと。やばい。もうなんか死ぬ。
うるさいねあなたはโชตะ
じゃあ外に行けば雲見てたら。外で。
โชตะตอนนี้หนีออกไประเบียงแล้วนะคะข้างนอกแล้วนะคะ
こあそこあそこ雲見るって。
โชตะบอก
もうこっちでかい。
ไม่ไหวแล้วเหม็นมากระวังแขนนะ
だ。
เอาไปง่ายต่อ
あお痛いなこれは。痛っ。
ว้าวสวยมากสวยไหม
うん、何これ食べられるのかな。
ชี้ชี้ชี้ว้าวเจอสิแนวกาสั่งแม่
しーしーしー見て
แม่ผ่าเก่งนะคะ
お母さん。
เก่งว่ะสัน
わあ、これまだ食べられるとこついてた。でも硬い。
อ้าแม่ดึงมันแรงฉีกฉีกฉีกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอันนี้จับตรงนี้ไว้ให้แม่อย่าให้มันล้มนี่นี่จับตรงนี้โอเค
だ
เอาก็ออกสิโดนสองรอบแล้วน่ะ
おちょっと待って。
危ないよ、ルミちゃん。
ここに美味しいところが。
ไอ้ปีที่แล้วไม่เห็นไอ้ลูกที่แล้วไม่เห็นกินกับแม่เลยแม่บอกเหม็น
好きになっちゃった。
แหม ว้าวชิ้นที่สองสวยงามอ่ะอะเล็มได้ค่ะเอามา
しっこしたい。これ遊べんの？
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
うん。
อันนี้คือหมดแล้วนะไว้ด้วยกันお父さんあれ袋欲しいね。これ捨てるから。โอ้โอ้
なんでここの。
อันนี้เล็มอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะมีดูสิเอาให้โชว์กินซิชิ้นเล็กๆอ่ะชิ้นเดียวเลย
やだやだやだ。
มาชิมดูก่อนมันเหม็นแต่มันอร่อยนะ
美味しくない。ちょっとあそこで見る。アイパッド。
เอ๊ะ
やめちゃん食べていい？臭いから。
ใส่กระดาษชุดแต่มันหนีแล้วค่ะมันบอกเหม็นมากเหม็นสุดน่าจะเป็นโชตะมั้งไม่ชิมเลยโอโต้ซังยังชิมได้นะพ่อยังชิมได้
おいしい。おいしい。
โอ้ย痛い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 
しーちゃんはトリアンの皮も触れる。
おっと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 おっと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 
月曜日にやればよかったじゃん。
ฮะ
月曜日に。
何
次の日ゴミ捨てられる日にやればよかったじゃんって。
เอ้าก็ไหนบอกคุณไส้ไงそんなに長いはちょっとあれになっちゃうから。やわら、柔らかすぎる。今ちょうどいい。
みしんこれよ。
นี่ชิมพ่อบอกว่าแกะวันเกะแกะวันจันทร์คงดีชิม
いっと。あ
กว่าจะได้
やばい、ちく力強す血出てはいないけど、ここに強くガンってなった。
อืม
大丈夫。これ食べられないじゃん、白いとこ。
わー、できたー。
痛い。
母さん、
โอ้
血出ちゃった。ここは血出ちゃった。
血出ちゃった。อ่านี้ได้แผลแล้วนะคะ ยังยังยัง
嘘です。血は出てないけど痛い。
ไม่ใช่
痛い。
อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูแม่เอานี้ไปทิ้งก่อนไปเก็บก่อนอึ๊บ
หนึ่งสองสามห้าห้า五。
いい
いこのにこは分解されちゃったからね。
กินไหมหรือจะเอาเย็นๆ
เย็นเย็น
ไอชีเซลไหม
うん。いただきます。
ไหนลองกินดูสิ
え、食べていいの？これは、え、み、え、え、あ、このふたつか。このふたつは冷凍にやるやつ。
อืมอันนั้นจะกินหมดชิ้นเดียวเลยใช่ไหม
うん。
อร่อยไหมเออ
ほら、ハエが入ってきたよ。
はい
うん。
พ่อบอกแมลงวันเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ
はい。
เฮ้ยอ๋อแมลงวันเข้ามาจริงๆด้วยมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอแมลงวันเข้าบ้านนะ
キモ。これ茶色くしたら丸子やんけ。うんこになる。茶色くのにした。
แม่ถ่ายคลิปโอเคอันนี้หนึ่งกล่องนะคะแม่จะเก็บในตู้เย็นดูตู้เย็นเหม็นเอตัวเอาไหนไว้ดีอ่ะต้องแยกออกเพราะว่าโอ้ยถนอมอย่างดีนะคะอันนี้ได้ไหมอันนี้ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ไม่ได้อ่ะ
じゃあこれ入れる？
เออ
<laughs>
no ใส่ไม่ได้คงต้องอันนี้แล้วแหละอันนี้ได้
あ、来た来た。
ปึ๊บ
ああ、来た来た。
美味しいでしょอันนี้แม่จะแช่ไว้กินกลางคืนอันนี้แม่จะกิน
あ
ใช่ค่ะของอร่อยนะคะ
見て、なんか紐がいっぱい出てきてる。
อ๋อ
見える？
え、ゆっくりして。え、あ、これなんかよくテレビでやってるマジックだけどわかんない。ああ。
ちょっと待って。え、
<laughs>
待って。ええ、どうやってやるんだっけ。え
ก็ดูสิพ่อทำ
ー、うん。
กินต่อ
え、これみーちゃんのなんか変。お母さん食べたな。
แม่ยังไม่ได้กินเลย
全部食べるわけ今日。
うん。
これキープ冷凍。これは冷蔵庫入れる。
もうババマ。
うんうん、美味しい。อร่อยไหม
ひゃくまん点ののごじゅうななパーセントかな。
เอ๊ะ
それかろくじゅっパーセントのにパー、ろくじゅうにパーセントくらい。
ろくじゅうに？うん。งั้นเพิ่มให้อีกเป็นหกสิบสองหมดนี้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินหมดนี่เอง
うん。
โอเคค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
またお会いしましょうね。
โชตะกับพ่อ อืม โชตะกับพ่อคือหนีไปห้องอื่นแล้วนะคะ เพราะว่า ทนไม่ไหว
めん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 。
เหม็นเหม็นโชตะบนตั้งแต่แม่ซื้อเข้าบ้านเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปเราเยอะมาก คลิปเที่ยว คลิปอะไร แต่ว่าแม่ไม่มีเวลาเวลาตัดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะคะ ทีนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
バイバーイ。
บ๊ายบาย